โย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  กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะกับโอไรเดอร์นะโอเคก็วันนี้นะครับโอจะมาทำคลิป ตอบคำถามเกี่ยวกับ bmw s1000RR ดีไหม เป็นคำถามส่วนใหญ่จะเป็นจากน้องๆนะอายุประมาณสัก20นะครับ20ถึง24 25นี่แหละเนาะถามโอเข้ามาแต่โอจะขอตอบด้วยประสบการณ์ที่โอขับมันมาเนาะประมาณ2ปีเกือบ3ปีแล้วนะครับว่ามันดีไหมโอจะตอบเปรียบเทียบเอานะครับเหตุผลกับความเป็นจริงนะครับที่มันอยู่บนพื้นฐานนะครับไม่เอาแบบว่าตอบแบบ เท่พูดแล้วดูดีอะไรประมาณนี้นะเผื่อว่าใครกำลังจะลังเลที่จะซื้อเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้เนาะว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในมอลเลยดีกว่าไป
ก็เดี๋ยวโอนะครับจะตอบแบบง่ายๆเลยเนาะตอบแบบภาษาชาวบ้านเลยเอาให้แบบว่าเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าใจกันได้ง่ายนะครับพูดปุ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นภาพตามไปเลยนะครับมาข้อแรกถ้าเพื่อนๆนะครับยอมจ่ายเงินเกือบล้านนะครับเพื่อซื้อเอกลักษณ์ความเป็น S1000 ซื้อระบบความปลอดภัยของมันซื้อระบบที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยและขับขี่ได้ง่ายมากขึ้นซื้อระบบช่วงล่างของมันที่เขาบอกว่าถอดแบบมาจากรถยนต์ BM เลยก็ว่าได้นะครับผมบอกเลยได้เลยว่าเพื่อนๆคิดถูกในข้อนี้นะครับที่จะเลือกซื้อ S1000 มาข้อนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าซื้อ S1000 ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเจอปัญหาเกี่ยวกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเบรกระบบอะไรของมันทุกอย่างถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆทำเองได้เนี่ยเพื่อนๆคิดผิดนะครับในข้อนี้เพราะว่า S1000 เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นไฟฟ้านะครับทำอะไรก็ต้องเสียบกล่องอ่านโค้ดเอานะครับแล้วก็แปลงดูว่าจุดบกพร่องมันอยู่ตรงไหนถึงจะซ่อมได้ถูกจุดนะเพื่อนๆอย่าไปเดาเอาเองนะเพื่อนๆต่อไปถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่า S1000 เนี่ยมันประหยัดน้ำมันนะครับมันเป็นรถที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ก็คือขับทุกวันเนี่ยนะครับผมขอบอกเลยตรงนี้ว่าเพื่อนๆคิดข้อนี้ผิดนะครับอ้าวถามว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้เหรอจริงๆมันใช้ได้ครับแต่ถ้ารถติดหนักๆเนี่ยนะเพื่อนๆ1คือมันร้อน2แล้วมันจะกินน้ำมันนะถ้าเพื่อนๆขี่ทุกวันเพื่อนๆจะรู้เลยครับว่า S1000 เนี่ยมันกินน้ำมันค่อนข้างมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสู้ค่าน้ำมันไหวนะเพื่อนๆก็จัดเลยขี่ทุกวันได้เลยครับอันนี้ผมบอกได้เลยข้อต่อไปนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะมองหารถที่มีความแรงตอบสนองต่อความต้องการของเพื่อนๆได้ตลอดเวลา นะครับมีระบบความปลอดภัยต่อผู้ขับขี่เนี่ยถ้าเพื่อนๆเลือก S1000 เนี่ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆคิดถูกเลยครับ มาข้อนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่า S1000 นะครับขับขี่สบายไม่เมื่อยขับขี่ในระยะทางไกลๆได้สบายไม่เมื่อยเนี่ยผมขอบอกเลยว่าเพื่อนๆค่อนข้างที่จะคิดผิดนะครับในข้อนี้แต่ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถคันหนึ่งที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เอาไปขับขี่ในสนามได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆเลือก S1000 เนี่ย อันนี้เพื่อนๆคิดถูกเลยครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่ารถในราคาระดับนี้นะครับ มันจะไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลย ปัญหาโน่นนี่นั่นที่ทำให้เพื่อนๆกวนใจในการขับขี่หรือว่าการซ่อมบำรุงเนี่ย เพื่อนๆคิดข้อนี้ผิดนะครับ มาข้อนี้นะเพื่อนๆโคตรสำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าซื้อ S1000 มาเพราะซื้อตามกระแสนะครับ ซื้อตามเพื่อน ซื้อตามกลุ่ม ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนๆคิดผิดในข้อนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ เมื่อเพื่อนๆซื้อมาแบบนี้แล้วครับ สุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องจอดนะครับ ถึงไม่จอดสุดท้ายก็ต้องขายมันทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ชอบมันจริงๆ นั่นเองนะ และข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าซื้อมาเพราะความชอบจริงๆ ความหลงไหลในสองล้อ ไม่เกี่ยงว่าจะโดนแดดจะโดนลมจะโดนฝน ถึงแม้ขนาดว่ามันจอดอยู่เฉยๆเนี่ย เพื่อนๆนั่งกินข้าวแล้วได้มองมันอ่ะ เพื่อนๆก็มีความสุขอ่ะ อันนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆอ่ะคิดถูกมากเลยนะครับ และสิ่งสุดท้ายก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีหรือไม่ดีได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไปสำหรับเจ้า S1000 เนี่ยบางครั้งมันอาจจะดีต่อผม แต่มันอาจจะไม่ดีต่อคนอื่น มันก็เป็นได้ประมาณนั้นนะ ส่วนเพื่อนๆที่อยากแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันลงมาในใต้คอมเมนต์ข้างล่างกันได้เลย มีอะไรเรามาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนความรู้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน และสุดท้ายนี้โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับโอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอทำด้วยแหละ โอขอจากกันไปจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ